ณวันหนึ่งมีมินเนี่ยนตัว มีมินเนี่ยนตัวหนึ่งที่ได้ ที่ได้ถูกทิ้งมาประมาณสิบห้าปี นั่นก็มาของมินเนี่ยนมาแค่แปดตัว What the fuck ก็ ก็ ที่ผมอยากได้สุดคือ Stop Stop Shut out มาเป้าหมายกันก่อนดีกว่าสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยอยู่กับผม งานประจำวัน นะผมวันนี้ผมจะมาทำภารกิจพวกนี้ให้หมดใน ประเทศสามปฏิบัติการชื่อของปัญหาผมจะทำให้ครบเลยในคลิปนี้ เอ่อ ถ้าเกิดข้างบนนะผมผม ว่าพรุ่งนี้ผมจะมา ไม่รู้ว่าจะลงได้เปล่าเนี่ย ใช้รถไฟอะ มาถึงเวลามาทำภารกิจเจ้าบ้าก่อนนะครับผม เจ้าบ้านี่ดีมาก เอ่อ เอาปลอมตัวกัน ปลอมตัวดีมาก ใช้ได้ดีเนี่ย ใช้นี่ก่อนกันเสียยี่สิบไปก็เหลือพอดีเลย เพื่อนผม ไม่เพื่อนมาใช้ซีรุ่ม เอ็กซ์ พี เอส สามสิบ นี่ร้อย เอ็กซ์ พี เอส เนี่ย โอ้ เพชรโอ้พายุทอร์นาโด น่าสนใจ อ้าว คิดว่ามันจะจบ ถ้ามีชุมชีวิตฟรีหนึ่งครั้งนะ ก็ดีแล้ว โอ้ยแต่คิดว่าจะจบแล้ว เออสวัสดี อ้าโฆษณาติดลิขสิทธิ์ ดีลิขสิทธิ์ของโฆษณาเกมนี้ น่ะ เก้ายี่ห้าอัน ต่อมาอันที่สอง ต่อมาอย่างที่สองสวัสดี อย่างที่สอง ปืนใหญ่ธรรมดา อ้าว what the fuck what the fuck ปี้ เยี่ยมเลย แสดงว่าคน เดี๋ยวนี้ก็ easy แล้วเอ้ยใครตบโอ้มีคนกำลังมองคนหนึ่งอยู่อะ ตบหน้าหนึ่งทีไป Stop เออข้ามาเปิดเช้าฟังเอาจอที่เอาจอที่ ปืนใหญ่เหมือนเดิม What the fuck ที่กระโดดก็เยอะดีนะ ใช่คงไม่ต้องกระโดด โอ้โหโดนหน้าต่อตาเลย ผมต้องต่อตาต่อหน้าเลย นี่ไง อยากเห็น ที่อยากเห็นมากสุดก็ตัวเนี้ยแหละ ปึ๊บ อีกแล้วสิบห้าสิบห้าครั้งนะ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบอะ ยี่สิบยี่สิบ ตะกี้โคตรยี่สิบยี่สิบอะ ต่อมา mission ที่สี่ต้อง ต้องใช้งานเยอะขึ้นโดยการใช้พลานเนี่ยนะ พลานเป็น ปีนไปเหรอ bye bye กระเป๋าพังไปเลย เดี๋ยวไปทำเพิ่มมาให้นิดนึง ให้นายตบของแท้การลบที่แท้จริง การลบที่แท้จริง ไม่มีแน่นอน นี่ไงต่อยหน้าไปหนึ่ง ทอดูที่แท้จริง มาว่าฆ่าฉันนะนะ โอ้ฉันเก็บ โอ้โหเราใส่แช่แข็ง มาแล้วล่ะ เริ่มตัวสามสองหนึ่งปัง อ้าม Stop เมชั่น mission สุดท้าย mission สุด บัก อันตราย ทำให้เราตายอย่างง่ายดาย แม้กระทั่งขับแม้แต่ครั้งเดียว ไปเอาตัวอะไรดี ตัวนี้กัน กระเป๋าแตก อู้ไฟเสร็จแล้วนี่ ไฟเสร็จแล้วดิ ทำคลิปเสร็จเดี๋ยวค่อยไปแตกต่อ ผมว่า อ่าสตาร์เกย์ ลูกแม่บุตาน ดูคุณจากความความจัดการของฉันนะ แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว easy สตอ ถ้าจะพูดสตอจนกว่าโฆษณาโฆษณานี้จนกว่าคลิปนี้จะจบด้วยการพูดสตอสิบห้าวัน โคตรสุดยอดเลย เก็บตั้งสามเลย อืมเราก็ซื้อจากร้านค้า ช่างตัวใบ เดี๋ยวผมกดตัดไปก่อนแล้วกันนะ อันสุดท้าย ได้มาสองเรือเนี่ย อันนี้ก็จะได้แล้วเดี๋ยวผู้หญิง โอ้โห ภารกิจการไปนี่ก็ยากเกิน ปีทางปีคิดไว้เท่านี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันขอลาไว้ก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Stop shut out.